สวัสดีแฟนลูกหนังทุกท่านครับ พบกับพ่ออุ้ม Football Life ครับทัศนะบานๆด้านกีฬาฟุตบอลครับ เปิดคลิปมาก็คันจมูกยุบยิบยุบยิบเป็นอะไรเนี่ย จะได้แชมป์หรือไงเนี่ย <laughs> อ้าวก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ตามที่พาดปกคลิปไปนะครับ เรื่องของโจเซฟ เป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ซิตี้ ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ก็มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับ เอ่อเกี่ยวกับ ความเห็นหรือมุมมองนะครับ ว่าเป๊ปมองว่า สโมสรไหนในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ สิบหก ทีมที่ เป็นคู่แข่งในการลุ้นแชมป์นะครับ ซึ่งแน่นอนครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยเป็นเต็งหนึ่งทุกปี อันนี้ด้วยความเคารพนะครับ ผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแฟนลิเวอร์พูลหรือแฟนแมนยูหรือแฟนทีมใดก็ตามที่ไม่ใช่แฟนแมนซิตี้ จะคิดอย่างไร แต่สำหรับผมเนี่ย เคารพนะครับ เคารพแล้วก็ให้เกียรติผลงานการแข่งขันของแมนเชสเตอร์ซิตี้มาอย่างต่อเนื่อง ไม่ต้องไปสนใจแล้วครับว่าซิตี้จะรวยหรือไม่รวย หรือว่าสร้างทีมมาได้ทุกวันนี้เพราะว่ามีเจ้าของรวย ตรงนั้นนะมองข้ามไปเลย ต่อให้คนมีเงินขนาดไหน ถ้าคุณบริหารจัดการทีมไม่ดีนะครับ มันไม่มีทางที่จะสร้างทีมขึ้นมาเป็นมหาอำนาจลูกหนังได้แน่นอนผมเชื่อตรงนี้ นะครับ นอกจากมีเงินแล้วเนี่ยต้องฉลาดและก็เข้าใจในเรื่องของโลกฟุตบอลด้วย ไม่ใช่มีเงินอย่างเดียว ซึ่งแน่นอนครับ ประธานสโมสรหลายสโมสรในอดีตที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นทีมเชียร์ของคุณ หรือทีมเชียร์ของผม ล้วนแต่มีล้มเหลว ล้วนแต่ มีคือมีทั้งล้มเหลวและมีทั้งประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นเรื่องของทีมมีเงินไม่มีเงินข้ามไปนะครับ เราอาจจะแค่เอามาแซวกันขำๆได้แต่อย่าไปซีเรียสถึงขั้นขนาดด่าพ่อล่อแม่กันไม่โอเคนะครับ แล้วทุกครั้งที่เป๊ปออกมาให้สัมภาษณ์ถึงลิเวอร์พูลหรือออกมาให้สัมภาษณ์อ่ะพูดเฉพาะลิเวอร์พูลแล้วกันไม่ต้องไปพูดถึงทีมที่สาม ทุกครั้งที่เป๊ปออกมาให้สัมภาษณ์ถึงลิเวอร์พูลและทุกครั้งที่ เจ เค เจนคล็อปออกมาให้สัมภาษณ์ถึง แมนซิตี้ ผมก็ไปแอบดูคอมเมนต์ของแฟนฟุตบอลในช่องทางอื่นๆ ตามเพจตาม YouTube ช่องอื่นๆนะครับ ก็มีทะเลาะเบาะแว้งกันมีการแบบอืม คือคือไม่คุยกันด้วยเหตุและผลใช้อารมณ์คุยกัน ซึ่งเรื่องนี้ผมไม่ไม่ happy ผมอยากจะให้เราเชียร์ฟุตบอลด้วยกัน โอเค คุณเป็นคู่แข่งใช่ไหม ปีนี้คุณดีกว่า คุณเอาแชมป์ไปจบ ก็มีแซวบ้าง มีแขวะบ้าง ต่างฝ่ายก็ต่างมั่นใจในทีมตัวเองจบ ไม่ต้องไปอะไร ไม่ต้องบอกโอ้ขี้โม้ขี้คุย ก็เชียร์นะคำว่าเชียร์มันก็จะมีคุยมีโม้บ้างแหละ ขอแค่คุณไม่ไปด่าพ่อล้อแม่คนอื่น ไม่ไปทับถมทีมคนอื่น ให้เกียรติทีมอื่น แค่นั้นพอ นะครับ แล้ว หลายๆ ครั้งนะครับ เวลาที่เป๊ปสัมภาษณ์ถึงลิเวอร์พูลหรือลิเวอร์พูลสัมภาษณ์ถึงแมนซิตี้ อ่า เจ เค สัมภาษณ์ถึงแมนซิตี้ ถึงประเด็นเรื่องของการซื้อตัวนักเตะเรื่องของการใช้เงินในตลาดนักเตะนะครับแล้วแฟนบอลทะเลาะกันเนี่ยแล้วมาถามผมว่าแอดมินคิดยังไงผมมักจะตอบแทบจะ เหมือนกันทุกครั้งคล้ายๆกันทุกครั้งเลยก็คืออย่าไปซีเรียสมาก อย่าไปซีเรียสมากมันแค่เป็นเกมลูกหนังมันแค่เป็นจิตวิทยามันแค่มันแค่เป็นกลยุทธ์ของผู้จัดการทีมที่เขาใช้สมองอ่ะ เขาไม่ได้ใช้อารมณ์เขาใช้สมองอ่ะนึกออกไหมครับเขาไม่ได้ใช้อารมณ์ความ ชอบไม่ชอบเขาจะใช้อะไรก็ได้ที่จะทำให้ทีมของเขาประสบความสำเร็จนั่นคือผู้จัดการทีมที่ ประสบความสำเร็จในโลกของฟุตบอล ไม่ใช่สักแต่ว่าวางแผนคุมทีมซ้อมวางแผนลงแข่งไม่ใช่ มันต้องมีการไซโคกับคู่แข่งด้วยด้วยวิธีการต่างๆดูโชเซ่มูรินโญ่สมัยก่อนก่อนที่โชเซ่มูรินโญ่จะขึ้นมาเป็นเต้ยในแวดวงของผู้จัดการทีมก็ท่านเซอร์อเล็ก ก็คือนั้นสุดยอดแล้วสุดยอดบรมครูแล้วในเรื่องของการไซโคเรื่องของการเล่นสงครามจิตวิทยา แฟนลูกหนังในยุค เก้าสิบ จะทราบดี นิวคาสเซิลของเควินคีแกนแหกโค้งเพราะอะไร นำอยู่ตั้งสิบสองแต้มแหกโค้งเพราะอะไรสุดท้ายไม่ได้แชมป์แล้วทุกวันนี้นิวคาสเซิลก็ยังไม่เคยได้แชมป์พรีเมียร์ลีกเลยทั้งที่เคยเข้าใกล้มากในยุคของเควินคีแกน ดาวิดชิโนล่าเลดเฟอร์ดินานด์โรเบิร์ตลี โอ้เยอะแยะไปหมด นะครับ แต่ก็ไปไม่ถึงแชมป์เพราะโดนท่านเซอร์เล็กเล่นสงครามจิตวิทยานะครับในสมัยนั้น ทุกวันนี้ก็เช่นเดียวกันครับเป๊ป ไซโคลิเวอร์พูลบ้าง เจ เค ไซโคแมนซิตี้บ้างแต่แฟนบอลเมืองไทยอะไรครับโอ้โห ตีอกชกตัวทะเลาะกันด่าพ่อล่อแม่กัน <laughs> อย่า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 หาทำนะครับโดยเฉพาะแฟนบอลรุ่นหลังๆนะครับอย่าหาทำเลย ท่านเชียร์บอลท่านจะไม่มีความสุขถ้าท่าน ปักธงในเรื่องของแบบใครพูดถึงทีมกูไม่ได้อะ กูจะด่าอย่างเดียวไอ้อย่างนั้นน่ะ ผมไม่สนับสนุนนะครับแล้วมันทำให้เราเสียบรรยากาศในการเชียร์ฟุตบอลนะครับ ที่ผมเกริ่นมาทั้งหมดห้านาทีเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกก็แค่อยากจะบอกว่าบทสัมภาษณ์ของเป๊ปล่าสุดที่ผู้สื่อข่าวไปถามว่าเอ้ยเป๊ป คุณคิดว่ายังไงคู่แข่งในแชมเปี้ยนส์ลีกปีนี้คิดว่ายังไงรอบสิบหกทีมทีมไหนจะมาแย่งแชมป์กับแมนซิตี้ได้เพราะว่า พอเริ่มสตาร์ทรอบสิบหกทีมปุ๊บ ซิตี้เต็งหนึ่งครับขู่เลยครับบุกไปถล่มสปอร์ติ้งลิสบอน ห้าศูนย์ พวกตัวเต็งอย่างปารีสอย่างมาดริดเจอกันเองก็เป็นฝ่ายปารีสที่ชนะไปแค่ หนึ่งศูนย์ นะครับ ส่วนตัวเต็งอีกทีมหนึ่งอย่างเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกก็เอาเกือบเอาตัวไม่รอดที่ซาลซ์บวกนะครับตีเสมอในช่วงทดเจ็บในช่วงนาทีสุดท้ายพอดี นะครับเดี๋ยวยูเวนตุสก็ไปรอสัปดาห์หน้าแมนยูอินเตอร์ เป๊ปก็บอกว่าถ้าจะมีสักทีมหนึ่งนะครับที่ผมผม ตีความหมายนะอาจจะไม่ได้เป๊ะๆเพราะว่าไม่ได้เก่งเรื่องของภาษานะครับ เป๊ปก็บอกประมาณว่า ถ้ามันจะมีสักทีมหนึ่งที่จะมาแย่งแชมป์ ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกไปจากซิตี้ได้ก็คือลิเวอร์พูลนี่แหละคือไม่สบอารมณ์ <laughs> กูไม่ happy ไม่ happy มึงเลยลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับ ก็อย่างที่เราทราบนะครับแมนซิตี้ พยายามหมายมั่นปั้นมือประสบความสำเร็จมาในประเทศล้นหลามถ้วย ลีกครับหรือคาราบาวครับ เอฟ เอ ครับพรีเมียร์ลีก กวาดมาแล้วนะครับ ถ้านับเฉพาะพรีเมียร์ลีกเนี่ยแซงหน้าลิเวอร์พูลไปเรียบร้อยแซงหน้าทุกทีมคงเป็นรองแค่ เอ่อแมนยูอาร์เซนอล เชลซีมั้ง นะครับที่เหลือนี่ก็ ซิตี้เหนือกว่าหมดนะครับโดยเฉพาะยุคของเป๊ป กวาร์ดิโอล่า แล้ว ทำไมเป๊ปถึงกลัว ก็ มองอีกมุมหนึ่งคือเป๊ปก็ยอมรับแบบลูกผู้ชายว่าลิเวอร์พูลแข็งแกร่งจริง แล้วก็มีมักจะมีเขาเรียกอะไรมีเคมี มีเคมีมีสปีชีส์ไหมไม่รู้เหมือนกันเออประมาณนั้นแหละมีจิตวิญญาณของของความเป็น The Winner ในถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ซึ่งการที่ลิเวอร์พูลได้มาหกครั้งมันก็ไม่ใช่ว่าฟลุก นะครับไม่ใช่ว่าฟลุกได้มาหกครั้งเนี่ย แล้วทุกครั้งมันก็จะมัก มีเรื่องที่น่าโจษจันทั้งที่ได้แชมป์มาทั้งที่แพ้ด้วย นะครับ เป๊ปก็กล่าวถึงทีมอื่นเหมือนกันนะครับปารีสมาดริดแมนยูอินเตอร์อะไรเงี้ยแต่เดี๋ยว ปารีสมาดริดเจอกันแล้วได้เห็นผลงานแมนยูรอรอกลางสัปดาห์หน้านะครับส่วนอินเตอร์ก็เพิ่งแพ้ลิเวอร์พูลเมื่อคืน ก็สู้ได้ดีแต่ท้ายที่สุดแล้วก็ไม่คมนะครับอาจจะ แพ้ประสบการณ์หรือเปล่าผมไม่ทราบหรือแพ้เรื่องของคำว่าเคมีแพ้เรื่องของคำว่าสปีชีส์หรือเปล่าไม่ทราบนะครับ แต่ก็มองได้สองมุมอย่างที่ผมบอกคือเป๊ป พูดใน ความเป็นลูกผู้ชายยอมรับแบบตรงๆว่าโอเคสิ่งทีมที่เขากังวล ทีมที่เขากลัวว่าจะมาเป็นเสี้ยนหนามแมนซิตี้ขัดขวางแมนซิตี้ ไม่ให้เป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกสมัยแรกได้เนี่ย ก็คือลิเวอร์พูล หมายถึงในฤดูกาลนี้นะก็คือลิเวอร์พูล ส่วนทีมอื่นๆก็น่ากลัวเช่นกันซึ่งแน่นอนครับรอบสิบหกทีมซิตี้มองข้ามไปแล้วหลังจากนี้ไปกว่าจะไปถึงช่วง รอบแปดทีมซึ่งจะเล่นน่าจะเป็นช่วงกลางๆกลางๆหรือปลายปลายเดือนมีนาคม นะครับนัดที่สองเนี่ยจะเล่นกัน ช่วงประมาณวันที่ ที่แปดที่เก้ามีนาช่วงนั้นนะครับ เป๊ปก็แมนซิตี้ก็จะกลับไปเล่นในบ้านซึ่งสกอร์ที่นำห่างอยู่ ห้าศูนย์ เนี่ยถ้ามันไม่เกิดโศกนาฏกรรมด้านฟุตบอลก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแต่ก็เกือบนะครับเกือบนะครับเพราะว่า ในขณะที่แมนซิตี้หลังจากชนะสปอร์ติ้งลิสบอนมา ห้าศูนย์ เนี่ย เครื่องบินที่ พานักเตะของซิตี้กลับ ไม่สามารถ จะนำเครื่องลงได้ครับ เพราะว่ามันมีกระแสลมที่พัดแรงระดับ สี่สิบ น็อตต่อชั่วโมง ก็เลยบินวนเหนืออยู่น่านฟ้าแมนเชสเตอร์สุดท้ายก็ลงไม่ได้ครับ ก็เลยต้องประสานไปที่ กองบังคับการบินหอบังคับการบินจอห์นเลนนอนแอร์พอร์ตที่เมืองลิเวอร์พูลเพื่อขออนุญาตนำเครื่องลงเป็นกรณีพิเศษก่อนที่จะนำเครื่องบินลงแตะพื้นได้อย่างปลอดภัย เห็นไหมครับ ในความที่พวกเรากำลังทะเลาะเบาะแว้งกัน เกิดภาวะวิกฤตโลกของฟุตบอลผู้เล่นของแมนซิตี้ทุกคนสตาฟโค้ชอะไรอยู่บนเครื่องบินแล้วลงสนามที่เมืองแมนเชสเตอร์ลงสนามบินที่เมืองแมนเชสเตอร์ไม่ได้ สุดท้ายก็ต้องมาหวังพึ่งลิเวอร์พูลนี่คือมิตรภาพที่เรามองข้ามครับ นี่คือพวกเรามองข้ามครับสมัยก่อนนักเตะของแมนเชสเตอร์ไปเล่นสโมสรยุโรปกลับมาเครื่องบินตกเห็นไหมครับเหลือพวก เอ่อใครล่ะ ไบอันล็อบสันหรือจอร์จเบสหรือใครผมจำไม่ได้ละสมัยก่อนหรือบ๊อบบี้ชาลตันอ่ะรุ่นโน้นรุ่นโน้นนะครับบ๊อบบี้ท่านเซอร์บ๊อบบี้ชาลตัน ก็ รอดมาแค่คนสองคนสุดท้ายก็ได้นักเตะ ในได้นักเตะจากสโมสรอื่นๆที่ร่วมด้วยช่วยกันให้ให้แมนยูสามารถเล่นตามโปรแกรมอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่านักเตะเสียชีวิตไปถ้าเกือบหมดเกือบทั้งทีม อ่ะประมาณนั้น เพราะนั้นผมก็เลยอยากจะมาคุยกับเพื่อนๆนะครับในโลกของฟุตบอลมันไม่มี ศัตรูที่แท้จริงมันไม่มีมิตรที่มิตรอาจจะดีกว่าอาจจะมีมากกว่าศัตรูด้วยถ้าเรารู้จักมองกีฬาฟุตบอลให้มันเป็นยาวิเศษในการเชียร์ ไม่ใช่แบบโอ้ทีมกูกูต้องเป็นแชมป์อย่างเดียวไม่ได้นะครับ นั่นคือลูกผู้ชายอย่างเป๊ป กวาร์ดิโอลาที่ออกมายอมรับ ว่า ลิเวอร์พูลจะเป็นเสี้ยนหนามในการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกปีนี้ของซิตี้ เช่นเดียวกันครับมองอีกมุมหนึ่งก็คือโอ้โหเป็นการไซโคแบบ ถ้าแฟนลิเวอร์พูลหลงเอ้ยดีแล้วเป๊ปมึงกลัวกูแต่ดีแล้วหัดยอมรับบ้างอะไรเงี้ยแต่เปล่าเลยครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เจอคำพูดลักษณะแบบนี้ถ้าเราประมาทเลินเล่อคิดว่าซิตี้กลัวลิเวอร์พูลเนี่ยกลับไปคิดใหม่นะครับใครที่คิดว่าซิตี้กลัวลิเวอร์พูลกลับไปคิดใหม่ ถ้าจะใช้คำพูดให้เหมาะสมผมใช้คำว่าเกรง แน่นอนครับเมื่อซิตี้เกรงลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลก็ต้องเกรงซิตี้ด้วยและผมเชื่อว่าเป๊ปกับ เจ เค เมื่อคุมทีมลงมาเจอกันไม่ว่าจะห้ำหั่นนักเตะในสนามจะเตะกันซัดกันขนาดไหนข้างสนามจะดุเดือด ด่าทอกันยังไงสุดท้ายจบเกมนกหวีดดังปี๊ดเดินเข้าหาจับมือกันโอบกอดกัน นี่คือสงครามลูกผู้ชายครับเพราะนั้นเรื่อง เรื่องใต้ผ้าถุงเรื่องเล็กๆน้อยๆไม่ต้องหยิบมานะเรื่องกระหยุมกระหยิม แล้วก็ที่เป๊ปออกมาไซโคแบบนี้ผมไม่ได้ดีใจนะผมแค่รู้สึกว่าอ๋อก็บทสัมภาษณ์ของผู้จัดการทีมคู่แข่งเรา นะครับ มันก็อาจจะส่งผลถึงพรีเมียร์ลีกด้วยนะเพราะหลังจากนี้เพื่อนๆอย่าลืมว่าแน่นอนซิตี้ไม่ประมาทเพราะสกอร์นำอยู่ ห้าศูนย์ แต่ซิตี้ก็อุ่นใจได้ว่าสกอร์ฉันนำอยู่ตั้งห้าลูก เขาก็มาทุ่มเทกับพรีเมียร์ลีกได้เต็มที่โดยที่ไม่ต้องไปจัดตัวแบบภาวะผวังผิดกันกับฝั่งของลิเวอร์พูลครับ นำอยู่แค่ สองศูนย์ ไม่ใช่ปลอดภัยนะนำอยู่แค่ สองศูนย์ ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ว่าจะปลอดภัยไม่ใช่ว่าจะ ไปเที่ยวข่มคนอื่นไปเที่ยวเหยียดหยามคนอื่นไม่เอานะครับ สองศูนย์ นี่เรายังต้องมี เก้าสิบ นาทีที่แอนฟิลด์ให้สู้กันต่อแล้วไม่มีกฎ away goal ให้นับด้วยเพราะนั้นแฟนลิเวอร์พูลอย่าย่ามใจโดยเด็ดขาดนะครับอย่าย่ามใจโดยเด็ดขาดแม้ว่าเราจะมั่นใจว่าทีมเราเข้ารอบ แต่เราก็ห้ามไปแสดงกิริยาที่ต่ำตมใส่ทีมอื่นนะครับนี่คือเรื่องจริงและนั่นกับสกอร์ที่นำอยู่แค่สองลูก การจัดทัพของเจอร์เก้นคล็อป การจัดตัวผู้เล่นของลิเวอร์พูลในแต่ละนัด ก็จะต้องมีการสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันนะครับเมื่อคืนดิโก้โชต้าก็มีปัญหาการบาดเจ็บรวมถึงอเล็กซ์ ออกเลแชมเบอร์เลนที่น่าจะได้รับการบาดเจ็บตอนซ้อมด้วยนะครับและไม่แน่ใจว่าจบฤดูกาลนี้อาจจะหมดอนาคตไปเลยเพราะว่าฟอร์มก็ยังไม่เข้าที่เข้าทางก็เจ็บกระปิดกระปอยสำหรับ ช่างเชื่อมของพวกเรา นะครับอ่ะคลิปนี้ก็มาพูดคุยกันแบบภาษาลูกหนังเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับเอามาเอาแค่ประเด็นของเป๊ปนี่แหละเราก็สามารถหยิบมาคุยกันได้แลกเปลี่ยนทัศนะกันได้ส่วนแฟนซิตี้ที่เคยมองว่าผมขี้คุยขี้โม้ผมก็เข้าใจว่าเขาเป็นขาจรไม่ได้ไม่ได้เก็บมาถือโทษโกรธเคืองอะไรนะครับแลกเปลี่ยนทัศนะกันมองว่าผมเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องนะครับท่านมีมุมมองของท่านยังไงก็ว่ามาให้ความเคารพให้เกียรติซึ่งกันและกัน จบฤดูกาลจบทัวร์นาเมนต์ทีมที่คว้าชัยชนะได้มากที่สุดทีมที่เก็บแต้มได้มากที่สุด นั่นคือ number one หรือแชมเปี้ยน โอเคไหมครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยคืนนี้แอดมินไม่ได้ฟันธง สโมสรยุโรปถ้วยเล็กนะครับทั้งยูโรปาลีกแล้วก็ ยูฟ่า อะไรล่ะยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกอ่ะก็ไม่ได้ฟันธงมันมีหลายคู่แล้วก็จริงๆว่าจะทำแต่ดูแล้วก็ อย่าทำเลยเอาประเด็นเรื่องของเป๊ปมาคุยกันสบายๆดีกว่าเพราะว่าเมื่อคืนก็เชียร์บอลดึกแล้วนะครับอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับทั้งทางแฟนเพจ Facebook แล้วก็ทางช่อง YouTube พ่ออุ้ม Football Life ครับ ลงคลิปหลักพากย์เสียงสดนะครับก็อยู่ในช่อง YouTube ส่วนในเพจก็อาจจะคัดคลิปที่ สั้นๆไปลงนะครับเรื่องของการฟันธงบ้างเรื่องของทัศนะด้านต่างๆที่มันเป็นคลิปสั้นๆนะครับฝากไว้ด้วยครับแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ